ในระบบ Sales Order เมนู SO Data Entry ที่หน้าต่างใบสั่งจอง ใบสั่งจอง เป็นการบันทึกรายการสั่งจองสินค้า หลังจากที่ลูกค้าได้ทำใบสั่งซื้อหรือ PO มายังบริษัทแล้วนะคะ พนักงานขายจะทำการบันทึกใบสั่งจอง เพื่อเป็นการจองสินค้าที่จะขายให้แก่ลูกค้า จากนั้นจึงจะไปบันทึกรายการใบสั่งขายสินค้าต่อไปค่ะ และการบันทึกรายการสั่งจองนี้นะคะ จะมีผลต่อยอด sales stock คือจำนวนสินค้าคงเหลือที่พนักงานขาย สามารถจะขายให้แก่ลูกค้าได้นั่นเองค่ะ สำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ในหน้าจอใบสั่งจอง สามารถบันทึกข้อมูลด้วยกันได้ 3 แบบคือ แบบที่ 1 ใช้วิธีการ Copy เอกสาร โดยคลิกที่ปุ่ม Copy แล้วทำการเลือก Copy เอกสารที่เคยบันทึกเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ วิธีที่ 2 เป็นวิธีแบบแมนนวลนะคะ ก็คือสามารถคีย์อินเข้าไปเองโดยตรงนะคะ โดยทำการเลือกรหัสลูกค้า เลือกรหัสสินค้า และวิธีที่ 3 ใช้วิธีการอ้างอิงถึง quotation หรืออ้างอิงถึงใบเสนอราคาค่ะสำหรับกรณีนี้นะคะจะยกตัวอย่าง โดยการอ้างอิงข้อมูลจากใบเสนอราคา เพื่อมาบันทึกใบสั่งจองค่ะ เริ่มจากการอ้างอิงจากรหัสลูกค้านะคะ สามารถเลือกรหัสลูกค้าที่ต้องการจะทำใบสั่งจองขึ้นมาได้เลยนะคะ จากนั้นที่ช่องอ้างถึง quotation ก็ทำการคลิกลูกศรลงมาค่ะ และทำการเลือกเอกสารที่จะอ้างอิงไปบันทึกรายการใบสั่งจองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงรายละเอียดให้เหมือนกับที่ได้คีย์เอาไว้ที่หน้าต่างใบเสนอราคาให้ทุกประการเลยนะคะ ที่ช่องเลขที่เอกสาร ก็ทำการคลิกที่ปุ่ม running นะคะ กรณีที่มีการ running เลขที่เอกสารมากกว่า 1 รูปแบบของเอกสารนะคะ สามารถคลิกพิมพ์อักขระเริ่มต้นของเลขที่เอกสารนั้นๆ ได้เลยค่ะ และโปรแกรมก็จะ running ให้อัตโนมัติค่ะ ส่งสินค้าภายในกี่วัน สามารถระบุลงไปได้เลยนะคะ ว่าจะสามารถจะส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ภายในกี่วันค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมจะแสดงวันที่กำหนดส่งของให้นะคะ โดยคำนวณจากการระบุระยะเวลาการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งที่ช่องกำหนดส่งก็จะมีผลกับในส่วนของตัวปฏิทินนะคะ โดยสามารถเลือกดูปฏิทินกำหนดส่งของให้กับลูกค้าได้ค่ะ เครดิตวันโปรแกรมแสดงให้อัตโนมัติ จากที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ในการกำหนดรหัสลูกค้าค่ะ ขนส่งโดยในการสั่งจองสินค้าให้กับลูกค้าครั้งนี้นะคะ เมื่อต้องการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้า ต้องการจัดส่งสินค้าเป็นแบบไหนนะคะ ก็ทำการระบุได้นะคะ จากนั้นรหัสพนักงานขายโปรแกรมแสดงให้อัตโนมัตินะคะ จากที่ได้มีการอ้างอิงใบเสนอราคาขึ้นมาบันทึกค่ะ ในส่วนของรหัสสินค้าชื่อสินค้านะคะ เมื่ออ้างอิงใบเสนอราคามาแล้ว โปรแกรมจะแสดงรายละเอียดเหล่านี้ให้อัตโนมัติค่ะ กรณีที่ทำการสั่งจองนะคะ ก็สามารถทำสั่งจองได้เป็นแบบ partial ได้เช่นกันค่ะ เช่น กรณีที่เสนอราคา 10 ชิ้นนะคะ แต่ต้องการสั่งจองเพียงบางส่วนเท่านั้น ก็สามารถระบุจำนวนสั่งจองให้กับลูกค้าได้นะคะ ราคาต่อหน่วยโปรแกรมก็จะลิงก์ให้อัตโนมัติค่ะ ส่วนลดสามารถระบุส่วนลดลงไปได้เลยนะคะ กรณีที่มีการอ้างอิงจากใบเสนอราคา โปรแกรมจะแสดงรายละเอียดเหล่านี้ให้อยู่แล้วนะคะ และยังสามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดสินค้ารายตัวนะคะ เมื่อทำการพิมพ์จากหน้าจอใบเสนอราคา อ้างอิงมาคีย์ใบสั่งจอง โปรแกรมก็จะลิงก์ให้อัตโนมัติค่ะ และหากต้องการเปลี่ยนแปลงก็ทำการคลิกที่รูปแว่นขยายหรือกด F11 เข้ามา เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ต่อไปนะคะที่ช่องส่วนลดการค้า สามารถระบุส่วนลดการค้าให้กับลูกค้าได้ค่ะ ฐานภาษี โปรแกรมจะคำนวณฐานภาษีให้หลังจากที่หักส่วนลดทั้งสิ้นแล้วนะคะ และคำนวณเปอร์เซ็นต์ภาษีออกมาเป็นยอดรวมทั้งสิ้นค่ะ ต่อไปนะคะมาดูในส่วนของแท็บ More แท็บ More จะเป็นแท็บแสดงรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มภาษี ก็สามารถระบุได้นะคะ ซึ่งกลุ่มภาษีตรงนี้โปรแกรมแสดงให้อัตโนมัติ จากการกำหนดเอาไว้ที่ค่าเริ่มต้นในระบบ Enterprise Manager ค่ะ หากต้องการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข ก็สามารถคลิกลูกศรลงมา เพื่อทำการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลเหล่านี้ได้ค่ะ สถานที่ส่งของสามารถระบุสถานที่ส่งของลงไปเองได้นะคะ กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลง ก็สามารถเพิ่มเติมลงไปที่สี่เหลี่ยมสีเทานะคะ ประเภทสินค้าทำการระบุประเภทสินค้าที่ทำการสั่งจองให้กับลูกค้านะคะ ว่าเป็นสินค้าหรือบริการค่ะ คอมมิชชั่น สามารถระบุรายละเอียดของคอมมิชชั่นได้ค่ะ เขตการขาย แผนก และ job หากทำการระบุก็จะมีผลกับการเรียกดูรายงานแยกตามเขตการขาย แยกตามแผนก และ job ค่ะ ที่ช่องเคลียร์ กรณีที่มีการสั่งจองสินค้าให้กับลูกค้า และมีการอ้างอิงเอกสารไปทำใบสั่งขายแล้ว ยกตัวอย่างเช่น สั่งจองสินค้าให้กับลูกค้าจำนวน 2 ชิ้นนะคะ แต่มีการสั่งขายและเปิดอินวอยไปแค่ 1 ชิ้นเท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก 1 ชิ้น ไม่ต้องการอ้างอิงไปทำรายการอีกแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเคลียร์และระบุเหตุผลของการเคลียร์ลงไปได้เลยค่ะ และในส่วนนี้นะคะ การเคลียร์เอกสารใบสั่งจอง ก็จะมีผลกับการเรียกดูรายงาน Sales Stock ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูที่แท็บ Description แท็บ Description นี้นะคะจะเป็นแท็บหมายเหตุ เพื่อแสดงรายละเอียดหรือหมายเหตุต่างๆ ท้ายฟอร์มนะคะ เมื่อทำการบันทึกข้อมูลแล้วทำการเรียกแบบฟอร์มขึ้นมา แบบฟอร์มใบสั่งจองก็จะโชว์หมายเหตุให้นะคะ จากการคีย์ที่แท็บ Description นี้ค่ะ หลังจากที่บันทึกข้อมูลหรือคีย์รายละเอียดครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงแบบฟอร์มใบสั่งจองขึ้นมาให้อัตโนมัติค่ะ โดยในรูปแบบฟอร์มก็จะแสดงรายละเอียดที่ได้มีการคีย์ข้อมูลลงไปนะคะ ในส่วนของแบบฟอร์มก็ยังสามารถดีไซน์หรือแก้ไขตกแต่งได้ โดยการคลิกที่ปุ่มดีไซน์เพื่อทำการดีไซน์แบบฟอร์มได้เลยค่ะ หลังจากที่ดีไซน์รายละเอียดเสร็จแล้วก็คลิกที่ Exit นะคะ เพื่อทำการออกจากโหมดดีไซน์ค่ะ จากนั้นก็ทำการคลิกที่ปุ่ม Print เพื่อทำการ Print แบบฟอร์มนะคะ ในการสั่ง Print ยังสามารถสั่ง Print แบบฟอร์มได้ในรูปของไฟล์ PDF อีกด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างใบสั่งจองค่ะ